สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผม August Channel วันนี้ผมมีซีรีส์เกาหลีภาคต่อมาสปอย ซีรีส์มีชื่อเรื่องว่า Gangnam B side part ที่สี่ วันนี้เป็นตอนจบตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ บทสรุปทุกเรื่องราวจะจบใน part นี้ที่ผมนั้นกำลังจะสปอย นี่คือซีรีส์สุดเดือดของตอนนี้เลยก็ว่าได้ จะเป็นยังไงนั้นเมื่อพระเอกของซีรีส์เรื่องนี้ นั้นเป็นพ่อเล้าและนักเลงคอยส่งสาวๆไปเที่ยวร้านเหล้าและนั่นก็ทำให้พระเอกนั้นเกิดการแก้แค้นครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น พอพวกเราตัวร้ายระดับลูกค้า วี ไอ พี มันได้ทำให้สาวๆของพระเอกนั้นเฝ้ารากมะม่วง เกมการล้างแค้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ พอนี่เป็นซีรีส์ทั้งตามล่าทั้งการแก้เกม ระหว่างตำรวจชนตำรวจอัยการชนอัยการ นักเลงชนนักเลงเลยครับ ใครที่ชอบผลงานของชางอุกกดไลค์ผมเยอะๆเลยนะ เรื่องราวจะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนั้น มารับชมรับฟังผมสปอยกันเลยดีกว่าครับ ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเจนนี่เธอได้ตัดสินใจเฝ้ารากมะม่วงด้วยตัวเธอเอง เธอนะครับไม่อยากให้พระเอกนั้นต้องเข้ามาเดือดร้อนอีกต่อไปแล้ว ตัวพระเอกแทบจะกลายเป็นบ้าและจะเดินหน้าแก้แค้นให้หมดทุกๆคน เขากำลังตามล่าไอเคและตาแก่ที่อยู่เบื้องหลัง และในขณะเดียวกันผู้กองหมาบ้าก็กำลังตามหาลูกสาวอยู่ เธอไปเป็นเด็กเอ็นไปอยู่กับพวกเราตัวร้าย ถ้าไม่รีบไปช่วยลูกสาวแล้วก็ตาแก่ไม่ปล่อยเธอเอาไว้แน่ๆ ถ้าหากตาแก่รู้ว่าเธอเป็นลูกสาวของตำรวจ เอาเป็นว่าความเดือดดาลเดินทางมาถึงตอนจบกันแล้ว วันนี้ทุกอย่างจะถูกเปิดโปงออกมากันแล้วนะครับ พระเอกได้ตามมาช่วยผู้กองที่โดนไอเคจับตัวไป และจะมาล้างแค้นให้กับเจนนี่ครับ พระเอกและไอเคกำลังจะได้ดวลเดือดกัน แต่ทว่าตัวซีรีส์มีการหักมุมคดีพลิกครั้งใหญ่ เพราะว่าอัยการสาวที่ทำท่าประจบประแจงเหมือนจะแปรพักแปรพวกไปอยู่กับตัวร้าย เธอได้ตัดสินใจโทรหาลูกน้องของเธอ ให้ลูกน้องเตรียมนัดผู้กองหมาบ้ามาคุยด้วยกัน เธอจะเอาหลักฐานให้ผู้กองไปคว่ำบาตรตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลัง เอาละครับ พระเอกช่วยผู้กองออกมาได้แล้วก็จริง เขารีบถามไอเคเลยว่าใครกันว่าเป็นคนเล่นงานเจนนี่ ไอเคบอกว่าพระเอกพูดจาไม่ไพเราะเลยนะ ไอ้น้องชายคิดถึงพี่ชายคนนี้หรือเปล่า พระเอกก็ถามย้ำออกไปว่าใครนะทำเจนนี่ ไอเคก็บอกว่าฉันไงล่ะ ไม่เคยลืมสิ่งที่นายนะทำกับฉันเหมือนกัน รอยแผลเป็นบนใบหน้าฉัน แกทำให้ฉันกลายเป็นคนหน้าบ้า อดีตพระเอกนั้นต่อยกับไอเคต่อสู้กันมาเยอะแยะเลยครับ โดยความที่พระเอกใจถึงเกิน จึงทำให้อาจุมารับพระเอกเข้าแก๊ง และรับเป็นคนขับรถสาวๆไงครับ พระเอกจะวิ่งเข้าไปปิดบัญชีใส่ไอเค เข้ามาที่นี่เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่ตำรวจนั้นได้แห่เข้ามาโคตรเยอะ ไอเคมันก็ต้องรีบเพ่นหนีสิครับ เพราะมันมีนีออนที่กำลังจะเอาไปส่งให้กับลูกค้าโคตรเยอะอยู่บนรถ นั่นจึงทำให้พระเอกก็ยังไม่ได้ต่อสู้กับไอเคกันเลยสักนิด หลังจากที่ผู้กองตื่นขึ้นมาแล้วก็ ผู้กองก็ขอร้องให้พระเอกนั้นมาช่วยลูกสาวฉันที ลูกสาวของฉันถูกไอเคและเจอินจับตัวไป พระเอกโกรธมากเลยครับ และถามผู้กองว่าทีนี้แกรู้สึกยังไง เข้าใจฉันบ้างหรือยังที่ครั้งหนึ่งนั้น ฉันเคยตามหาเจนนี่ และขอร้องให้พวกคุณนั้นช่วย แต่พวกคุณนั้นกลับมองข้ามเรื่องราวของผม พระเอกไม่สนใจขับรถหนีผู้กองไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านไอเคโทรรายงานให้ตาแก่รู้ว่าขอโทษด้วยครับ พระเอกและผู้กองมันหนีไปได้แล้วตาแก่จึงสั่งให้ไอเคเก็บทั้งสองอย่างโดยด่วน เพราะไอ้สองคนนี้มันอาจจะเป็นหมาตามกัดกินเราในอนาคต แต่ผู้กองนั้นโชคดีครับ ได้เจอกับเด็กเอ็นคนหนึ่ง เธอบอกให้ผู้กองรู้ว่าลูกสาวผู้กองนั้นต้องอยู่กับเจอินและไอเค เธอต่อสายหาเจอินให้ผู้กองนั้นคุยแบบโดยด่วน ผู้กองขอร้องให้เจอินปล่อยลูกสาวฉันมาเถอะ ผู้กองรู้ว่าเจอินเป็นคนดี เจอินไม่ใช่คนเลวเหมือนกับเราพวกนั้น ผู้กองพูดออกไปเจอินก็เงียบครับ และกำลังคิดอะไรบางอย่างเหมือนตัดสินใจอยู่เลยนะครับ เด็กเอ็นก็เล่าให้ผู้กองฟังว่าจริงๆแล้วเจอินเธอเป็นคนดี เธอพยายามหาทางช่วยสาวๆทุกคนนั้นให้หนีรอดอยู่ตลอดเวลา ลูกสาวของผู้กองปลอดภัยอย่างแน่นอน เธอบอกให้ผู้กองรู้ว่าไอ้เคหน้าบ้างน่ะมันเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคู่กับตาแก และเจอินก็ตามหาลูกสาวของผู้กองครับ เจอแล้วนะครับ ตัวปัญหาที่หนีพ่อออกจากบ้าน เจอินถามเลยว่าเธอมาที่นี่ทำไมกัน เธอกำลังทำให้พวกเรานั้นโดนตำรวจตามตัว กลับบ้านไปซะเถอะนะ ลูกสาวของผู้กองบอกว่าเธอต้องการเจอกับลูกค้า วี ไอ พี เพราะเธอมาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้พวกลูกค้า วี ไอ พี เธอจะมาแก้แค้นให้กับเจนนี่ เธอเตรียมใจเอาไว้แล้วนะครับ บอกเลยว่าใจเธอนั้นโคตรเด็ด ทางด้านผู้กองก็กลับมาที่ผับของไอดารา เขาได้เจอกับพระเอกที่มุ่งหน้ามาที่ผับเหมือนกัน ผู้กองถามว่าพระเอกนายมาทำอะไรที่นี่ ไหนว่าตัวนายนั้นจะไปแก้แค้นพวกไอเคกับตาแก่ไงล่ะ ผู้กองขอร้องขอให้พระเอกนั้นมาร่วมมือกัน พระเอกก็ปฏิเสธครับ เขาจะไม่ยุ่งเรื่องราวลูกสาวของผู้กอง เขาจะแก้แค้นให้กับเจนนี่เพียงตัวคนเดียวเท่านั้น จู่ๆไอ้อ้วนมันวิ่งเข้ามาโจมตีใส่ผู้กอง พระเอกก็จำได้ว่าไอ้อ้วนน่ะเป็นลูกน้องของไอ้ดารา ตอนต้นเรื่องไอ้อ้วนคนนี้มันแซบใช้ได้เลยนะครับมาเจอพระเอกกระโดดเตะยอดหน้าจนล้ม เจอกันอีกแล้วนะไอ้อ้วนตัวแซบ ไอ้อ้วนก็หัวเราะเยาะที่พระเอกช่วยเจนนี่เอาไว้ไม่ได้ คนรักของแกมันไม่อยู่ที่โลกนี้แล้วโว้ย ทำไมแกนั้นไม่ตามไปอยู่กับเธอที่โลกหน้าล่ะ พระเอกฟิลขาดจะเก็บไอ้อ้วน แต่ไอ้อ้วนก็ใช้รีโมทเปิดบางสิ่งบางอย่างให้พระเอกนั้นดูกับตา ที่แท้ภาพของไอ้ดาราที่ทุกคนมองข้ามไปนั้น มันก็คือสถานที่เก็บนีออนจำนวนมหาศาลครับ เป็นทรัพย์สมบัติของตาแก่ ไอ้อ้วนยอมบอกให้พระเอกรู้ข้อมูลทุกๆอย่าง แต่มันขอให้พระเอกนั้นปล่อยตัวมันไปเป็นอิสระ พระเอกและผู้กองตาค้างเลยนะครับ นีออนตรงหน้าตรงนี้มันสามารถทำให้ประเทศเกาหลีล่มจมไปได้เลยนะ ส่วนทางด้านเจอิน เธอกำลังเจอเรื่องที่หนักใจครั้งใหญ่ เธอรู้ว่าลูกสาวของผู้กองและเจนนี่เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ เจนนี่ส่งวิดีโอรับไว้กับลูกสาวของผู้กอง มันเป็นคลิปที่เธอนั้นไปชงเหล้าให้กับเหล่าคนมีชื่อเสียงลูกค้า วี ไอ พี เธอฝากให้กับลูกสาวผู้กองเก็บเอาไว้ จนทำให้ลูกสาวผู้กองนั้นอยากจะล้างแค้นให้กับเธอ เธอขอให้เจอินรีบพาเธอไปเจอลูกค้า วี ไอ พี เพราะว่าหลังจากนี้เธอจะแก้แค้นด้วยตัวเธอเองเลยนะครับ ทางด้านผู้กองนั้นก็บอกให้อ้วนโทรไปหาไอเคแบบด่วนๆ ไออ้วนก็แกล้งโทรโกหกไอเคว่าพระเอกและผู้กองเอานีออนไปหมดแล้ว พี่เคครับมาช่วยผมทีครับพี่เคมาด่วนๆ แผนนี้คือพระเอกจะล่อไอเคให้มาที่นี่ ถ้าไอเคได้มาที่นี่แล้วก็จะโดนพระเอกยำเละเป็นโจ๊กบ้านโป่งแน่ๆครับ ไอ้อ้วนมันก็ถามพระเอกเลยว่าผมโทรล่อไอเคให้แล้วนะครับพี่ปล่อยผมไปเถอะนะครับพี่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วครับพี่ พระเอกก็ตำหน้าไอ้อ้วนล้มทั้งยืนไปเลยนะครับ ไอเคก็เต็มลูกน้องฝีมือดี มันจะบุกไปหาพระเอก เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ดูเดือดอย่างแน่นอนครับ พระเอกและผู้กองก็นั่งรออยู่ แต่ว่ามันนานกว่าปกติทั่วไป ส่วนตัวของลูกสาวผู้กอง เธอกำลังจะไปเจอกับลูกค้า วี ไอ พี เธอเตรียมอาวุธเพื่อจะไปสะบรึมจึงกึ่งใส่พวก วี ไอ พี แล้วนะครับ เธอซ่อนอาวุธเอาไว้ในตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาที่ผู้กองนั้นซื้อให้กับเธอตอนเรียนหนังสือครับ เธอจะใช้ตุ๊กตาตัวนี้แก้แค้นให้กับทุกๆคน เธอขอให้เจ๊อินเอาวิดีโอนั้นไปให้กับผู้กอง ถ้าเธอไม่ได้กลับมาแล้วก็ก็ปล่อยคลิปพวกนั้นให้ออกข่าวไปทั่วประเทศ เรื่องราวพวกนี้จะได้จบลงไปเสียที ทางด้านผู้กองก็งงสุดๆเลยครับ ว่าทำไมไอเคไม่ยอมมาเสียที พระเอกก็บอกว่าพวกเรานั้นพลาดท่าเสียท่าพวกมันไปแล้ว พวกมันจับตาดูพวกเราอยู่เลยตลอดเวลา เพราะพวกมันนั้นดูผ่านกล้องวงจรที่อยู่ในรูปในตาของไอดารา พวกมันคงเตรียมแผนมาเล่นงานเราอยู่ที่นี่แน่ๆ ทางด้านเจอินก็โทรหาผู้กองเป็นการส่วนตัว เธอขอให้ผู้กองนั้นรีบมาช่วยลูกสาวเร็วๆ เจอินขอร้องขอให้ผู้กองนั้นช่วยสาวๆอีกยี่สิบกว่าคน พาสาวๆพวกนี้ออกไปจากวงจรนรก ช่วยเด็กๆพวกนั้นด้วยนะคะ ฉันขอร้อง เธอก็รีบส่ง location ให้ผู้กองนั้นรีบตามมาช่วย ผู้กองจึงบอกให้พระเอกนั้นเราไปกันเถอะ ถึงเวลาล้างแค้นของพวกเราแล้ว พระเอกก็บอกว่าผู้กองไปช่วยลูกสาวคนเดียวเถอะนะ พระเอกเชื่อว่าไอ้เคมันจะต้องกลับมาที่นี่ เขาจะสู้กับพวกมาเฟียด้วยตัวเขาคนเดียว ลากรขอให้ผู้กองนั้นโชคดี ต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองกันแล้วนะครับ ด้านเจอินก็รีบบอกให้ลูกสาวนั้นผู้กองอะรู้ตัวเลยว่าเธอต้องหนีไปนะ ผู้กองกำลังมาช่วยพวกเรา เราต้องยื้อเวลาเอาไว้ พ่อของเธอจะมาช่วยพวกเราให้รอดแล้วด้วย แต่ตัวพระเอกนั้นกำลังนั่งรอไอเคอยู่นะครับ เพราะเขาเชื่อว่าไอเคต้องกลับมาเอานีออนมากมาย แต่สิ่งที่พระเอกคิด พระเอกกลับคิดผิดทั้งหมด ไอเคมันไม่ได้มาที่นี่ มันส่งให้ลูกน้องของมันใช้เครื่องพ่นยาสลบมา feel เดียวกับเครื่องพ่นยุง โคตรปั่นไปเลยนะครับ ไม่หลับไม่รู้ ในเมื่อไอเคไม่ได้มา เจอินก็กำลังซวยแล้วนะสิครับ เพราะไอเคมันรู้ว่าเธอกำลังจะพาสาวๆนั้นวิ่งหนี เจอินก็ตกใจคิดว่าไอเคจะต้องไปสู้กับพระเอก เธอต่อสู้ปกป้องสาวๆ และเธอก็โดนไอเคนั้นเก็บจนเฝ้ารากมะม่วง ไอเคจึงพาสาวๆไปหาลูกค้า วี ไอ พี กันแล้ว เพราะลูกค้า วี ไอ พี ต้องการเจอลูกสาวของผู้กอง เพราะเธอเป็นตัวท็อปที่ใครๆนั้นก็อยากเจออยากใช้บริการครับ ทางด้านตาแก่ก็โทรมาถามเลยว่าจับพระเอกและผู้กองได้บ้างหรือยัง ไอเคบอกว่าอดใจร้อนหน่อยนะครับ เราจับพระเอกมาได้คนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะตามจับไอ้ผู้กองคนนั้นอีกหนึ่งคน ทางด้านผู้กองที่มาถึงทุกอย่างมันก็สายไปจริงๆ เจอินเธอจากโลกนี้ไปแล้ว เธอถือตุ๊กตาของลูกสาวผู้กองเอาไว้ จนทำให้ผู้กองนั้นได้หลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะเอาไปคว่ำบาตรพวกที่อยู่เบื้องหลังได้แล้วนะครับ ผู้กองร้องไห้ขอบคุณที่เจอินนั้นเสียสละช่วยสาวๆและเด็กๆ เจอินเธอเป็นคนดีและเป็นตัวแปรของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับ ผู้กองจึงเปิดวิดีโอดูเนื้อหาใจความทั้งหมดมีประมาณนี้ พวก วี ไอ พี มีการปาร์ตี้ระหว่างสสนายกและเหล่านักการเมือง พวกมันเรียกเจนนี่และน้องวาเข้าไป ตาแก่ทดลองนีออนและจะแจกจ่ายให้เหล่านักการเมืองไปใช้ เจนนี่เธอแอบถ่ายวิดีโอพวกตาแก่เอาไว้ ถ่ายสอสอที่กำลังทดลองอะไรบางอย่างกับสาวๆ เจนนี่ถ่ายไว้หมดเลยครับ เจนนี่เธอถ่ายไว้เอาหมดเลยครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำว่านีออน นั่นแหละครับ มันจึงตามตัวเจนนี่ตั้งแต่ต้นเรื่อง และอยากได้คลิปวิดีโอนั้นสุดๆ ผู้กองพยายามโทรหาอัยการสาว แต่ลูกน้องของอัยการก็เป็นคนรับเรื่องเอาไว้ เธอบอกให้ผู้กองรู้ว่าอัยการนั้นยังไม่ว่าง เธอกำลังเก็บข้อมูลของพวกตาแก่อยู่ เธอยอมเสี่ยงเข้าไปเพื่อจะเอาชนะพวกตาแก่ไงครับ นั่นจึงทำให้ผู้กองขอบคุณที่อัยการนั้นกล้าเสี่ยง ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะแปรพักแปรพวกย้ายไปอยู่ฝั่งตัวร้าย ที่แท้เธอเป็นฝ่ายดี ผู้กองขอให้อัยการนั้นช่วยลูกสาวผมหน่อยก็แล้วกัน ลูกสาวของผมกำลังมุ่งหน้าไปหาลูกค้า วี ไอ พี ที่นั่น และผู้กองกำลังมุ่งหน้าตามไปหาตาแก่แบบติดๆแล้ว ข้างในอ่ะมีมาเฟียนับร้อยดูแลอยู่นอกอาคารเต็มไปหมด และปาร์ตี้ก็อยู่ด้านใน มีแต่นักการเมืองมีอิทธิพลเยอะแยะ และไอ้พวกตัวแสบที่อยู่เบื้องหลังบอกเลยครับมีกันครบวงจรตัวจี๊ด และไอ้ลื่นอัยการสูงสุดมันก็กลับมาที่นี่ ตอนแรกมันถูกอัยการสาวจับตัวไปติดคุกไปแล้ว เธอเองก็ตกใจว่าไอ้ลื่นกลับมาที่นี่ได้ยังไง แต่แกบอกว่าก่อนหน้านี้เขาแค่ทดสอบว่าอัยการสาวจะกล้าจับไอ้ลื่นหรือเปล่า มันแค่ลองใจอัยการสาวเท่านั้นว่าสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่าน สมควรเอามาทำงานด้วยกันหรือไม่ แต่แกบอกให้ทุกคนเตรียมตัวดูผลงานชิ้นโบแดงของมัน มันเตรียมสาวๆหลายคนมาปาร์ตี้ที่นี่ มันจะทำการให้สาวๆนั้นลองใช้นีออน ลูกสาวของผู้กองเธออยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าหากไม่รีบมาช่วย รับรองว่ากลายเป็นปุ๋ยยูเรียตากระต่ายบินแน่ๆ ส่วนทางด้านพวกไอเคมันดีใจสุดๆ ที่พวกมันนั้นได้ตัวพระเอกมาแล้ว พวกมันเชื่อว่าพระเอกนั้นกำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ท้ายรถ แต่เปิดมาจ๊ะเอ๋ไม่เจอพระเอกครับ ปัดโดนพระเอกวิ่งเข้ามาต่อย และพระเอกเป็นคนแรกที่สามารถบุกเข้ามาในบ้านของตาแก่กันได้แล้วนะครับ แล้วสาวๆที่ถูกเตรียมมาปาร์ตี้นั้น ตาแก่ก็สั่งให้หมอเริ่มปาร์ตี้ได้เลย มันให้สาวๆปาร์ตี้นีออนกันละทีละคนทีละคน ถ้าใครทนได้ก็ถือว่าดี ถ้าใครทนไม่ได้ก็เฝ้ารากมะม่วง แน่นอนว่าสาวๆทุกคนนั้นกลัวเอามากๆ แม้กระทั่งอัยการเธอก็ยังไม่กล้าดูเลยครับ เธอรับว่าได้ เพราะนีออนทำให้สาวๆนั้นกำลังกลายเป็นปุ๋ย การทดลองวิจัยของพวกมันนั้นยังไม่สำเร็จครับ และมันก็ใกล้ถึงคิวลูกสาวของผู้กองแล้วด้วย พระเอกก็ถามผู้กองเลยว่ามาถึงบ้านตาแก่แล้วหรือยัง ผู้กองบอกว่าฉันน่ะกำลังมาถึงแล้ว แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฝ่าดงมาเฟียนับร้อยเข้าไปด้านในตาแก่และเราคนรวยกำลังเซ็นสัญญาร่วมบริจาคเงินด้วยกัน ว่าจะซื้อนีออนไปส่งทั่วประเทศเกาหลี พระเอกก็รีบมาเคลียร์ทางให้ผู้กองเข้าไปช่วยลูกสาวครับ ผู้กองเข้ามาก็เจอไอ้เคยืนรออยู่ครับ มันไล่ให้ผู้กองกลับไปเถอะนะ นายไม่มีวันชนะคนระดับสูงหรอก คนที่อยู่เบื้องหลังมีแต่นักการเมืองทั้งนั้น แถมมาเฟียที่นี่มีอาวุธครบมือมีกันอยู่กันเป็นร้อยๆ ผู้กองจึงเปิดวิดีโอคู่ให้พวกมาเฟียดูว่า ถ้าไม่ปล่อยตัวลูกสาวฉัน ไม่ให้ฉันเจอตาแก่แล้วก็ฉันจะปล่อยคลิปออกข่าวทุกๆช่อง รับรองว่าพวกแกอยู่ไม่ได้แน่ไอ้ทิศ พวกสสและนายกโต๊ะกระจายในสิ่งที่ผู้กองนั้นพูด ทุกคนงงเลยนะครับ คลิปไปอยู่ในมือผู้กองได้จังใดกันว่าตาแกบอกให้รอก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะรีบจัดการให้ ผู้กองจึงส่งคลิปให้พวกนายกและสสนั้นดูจนครบ ทุกคนร้อนรนดิ้นกันหมดเลยครับ และจะไม่เซ็นสัญญาร่วมงานบริจาคเงินให้กับตาแก ธุรกิจล่มแน่นอนครับ ถ้าทุกคนไม่ให้เงินเซ็นสัญญาแบบนี้ พวกไอ้เคจึงสั่งให้ลูกน้องวิ่งเข้าไปแย่งโทรศัพท์จากผู้กอง ไอ้ลื่นบอกให้สสและนายกกลับบ้านกันด่วนๆ พวกเราจะไม่มีวันบริจาคเงินให้กับตาแก่คนนี้อีก และตาแก่ก็ทนไม่ไหว เขาสั่งให้ลูกน้องเก็บไอ้รื่นจนเฝ้ารากมะม่วง มันแสดงให้เห็นแล้วว่าใครที่มีปัญหากับมัน คนคนนั้นก็จะไม่รอด อัยการตกใจสุดๆที่เห็นไอ้ลื่นนั้นโดนเก็บต่อหน้าต่อตา และตาแก่ก็ขู่ให้ทุกคนรีบเซ็นสัญญาเข้าให้ ถ้าใครไม่ร่วมเอาเงินมาลงทุนกับกู รับรองว่าพวกมึงไม่ได้กลับบ้านแน่ๆ นั่นจึงทำให้ทุกคนรีบเซ็นสัญญาเพื่อกลับบ้านครับ ส่วนทางด้านพระเอกก็วิ่งขึ้นมา ต่อยพวกมาเฟียไปแล้วสิบกว่าคน ผู้กองดีใจมากที่พระเอกนั้นเข้ามาช่วยเสียที เขากลัวว่าพระเอกนั้นอาจจะไม่รอดขึ้นมาเสียร้าว ที่แท้พระเอกมันตึงเกินต้านครับ ฝ่าวงล้อมมาเฟียได้เกือบห้าสิบคน แรงก็แทบจะไม่เหลือ ทางด้านตาแก่ก็เทเหล้าให้อัยการสาวนั้นรีบกิน มันจะรีบแต่งตั้งให้เธอขึ้นมาเป็นหัวหน้าอัยการคนใหม่ เธอเองก็กลัวและยังตกใจไม่หาย ไม่คิดว่าตาแก่คนนี้มันจะโหดเหี้ยมเกินไป ทางด้านพระเอกที่รู้ว่ามาเฟียนั้นมีอีกร้อยกว่าคน เขาจึงกดสวิตช์ไฟฟ้าปิดประตู และบอกให้ผู้กองนั้นเข้าไปช่วยลูกสาวให้ได้ มาเฟียอีกร้อยกว่าคนนั้น พระเอกจะขวางเอาไว้ และจะสู้ด้วยตัวคนเดียว ผมจะแบกรับและจบเรื่องราวที่นี่และผมจะไปอยู่กับเจนนี่พระเอกขอให้ผู้กองปกป้องลูกสาวให้ได้อย่าให้เธอเจอจุดจบเหมือนกับเจนนี่นะครับฉากนี้พระเอกโคตรแบกวิ่งเข้าไปต่อยกับพวกมาเฟียอย่างเดือดใครที่ได้ดูรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับเมื่อสิ้นเสียงพระเอกและสิ้นเสียงประตูปิดลงไปปิ้งปิ้งพระเอกคว่ำมาเฟียไปแล้วร้อยกว่าคนจริงๆครับและกำลังดวลกับไอเคในศึกสุดท้ายฉากนี้อยากให้ทุกคนนั้นไปดูเองโคตรลุ้นและโคตรเดือดเลยนะครับทางด้านลูกสาวผู้กองก็ถูกตาแก่นั้นเรียกตัวมาตาแก่รู้แล้วว่าอัยการสาวนั้นตั้งใจมาช่วยลูกสาวผู้กองนั่นจึงทำให้ตาแก่จะเก็บทั้งคู่ทิ้งทันทีและการต่อสู้ของพระเอกและไอเคผลก็จบลงด้วยการเสมอกันครับและดูเหมือนว่าทั้งคู่ยืนขึ้นต่อไม่ไหวกันแล้วด้วยและพระเอกนั้นก็อาจจะไม่รอดแล้วนะครับลูกสาวของผู้กองพยายามโจมตีใส่ตาแก่เธอจะล้างแค้นให้กับเจนนี่แต่เธอก็ทำไม่สำเร็จครับอัยการขอร้องให้ตาแก่ไว้ชีวิตลูกสาวผู้กองผู้กองก็วิ่งเข้ามาและบอกให้ตาแก่นั้นพอได้แล้วฉันจะลบคลิปและมอบคลิปให้ตาแก่คนเดียวซึ่งตาแก่มันบ้าและไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมันเอานีออนสะบรึมจึงกึ่งใส่ลูกสาวของผู้กองแย่แน่ครับเธอโดนนีออนไปแล้วตาแก่เยาะเย้ยเลยว่าแกไม่มีทางช่วยลูกสาวแกได้ลูกสาวของแกจะต้องเป็นเด็กเอ็นใช้นีออนตลอดไป ดีนะที่อัยการวิ่งไปเอาเซรุ่มเซรั่มแก้แพ้แก้อาการนีออนช่วยลูกสาวผู้กองได้ทันและเธอก็ปลอดภัยยิ้มให้กับผู้กองได้ปกติและตาแก่มันก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับมันรีบนั่งรถหนีเตรียมบินออกนอกประเทศกันแล้วผู้กองสั่งให้ตาแก่นั้นหยุดถ้าแกไม่หยุดฉันเอาแกแน่ในเมื่อตาแก่เลือกที่จะไม่หยุดและรถของตาแก่ก็ขยับไปไหนไม่ได้แล้วด้วยผู้กองจึงลากตาแก่ลงมาจากรถและต่อยตาแก่ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบผู้กองบอกว่าฉันไม่ใช่ตำรวจฉันลาออกจากการเป็นตำรวจไปแล้ววันนี้ฉันจะมาล้างแค้นให้กับเจนนี่และน้องวาแล้วก็เจอินและลูกสาวก็ตะโกนขอให้พ่อนั้นหยุดเถิดนะอย่าก่อกรรมทำเข็ญปล่อยให้ตาแก่ไปรับโทษในคุกเถิดนะตาแก่ก็ดูถูกว่าผู้กองนั้นใจกากและอ่อนแอเกินไปฉันน่ะมีเงินเว้ยเดี๋ยวฉันก็ออกจากคุกมาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายพระเอกเดินคว้าของเล่นจากมือผู้กองและบอกว่ามาเดี๋ยวกูเองพระเอกได้ทำการเก็บตะแก่สะบรึมจึงกึ่งใส่ตะแก่ล้างแค้นให้กับทุกคนได้อย่างโคตรสะใจ พี่ล้างแค้นให้เธอแล้วนะเจนนี่พี่แอบชอบเธอตั้งแต่วันแรกเจอเป็นความรู้สึกดีๆที่ได้ใกล้ชิดกับเธอพี่แค่ไม่อยากให้เธอมาทำงานเสี่ยงๆแบบนี้ถ้าเธอเชื่อพี่แล้วกลับไปเรียนหนังสือเธอก็คงเป็นอิสระไม่ต้องมาเจอเรื่องราวหนักใจแบบนี้พี่ขอโทษที่ปกป้องเธอเอาไว้ไม่ได้พี่เองก็เสียใจที่ตามใจเธอทุกๆเรื่องถ้าหากวันนั้นพี่และเธอเลือกทางเดินที่ดีที่สุดของกันและกันป่านนี้เราทั้งสองนั้นก็คงได้คบกันและอยู่ที่ไหนสักที่ในเมืองแห่งนี้กันแล้วจบสมบูรณ์แบบพระเอกล้างแค้นได้โคตรเท่เลยครับลูกสาวก็ขอโทษผู้กองที่ก่อเรื่องแย่ๆหัวอกคนเป็นพ่อยังไงก็ทิ้งลูกสาวไม่ได้หรอกครับเขาทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับทั้งสองพ่อลูกรีบเอาดอกไม้มาไว้อาลัยเจนนี่และน้องวาเจอิน เธอเล่าให้ผู้กองนะฟังเลยทุกอย่างเลยว่าเจนนี่นั้นเป็นเพื่อนที่ดีมากๆช่วยเหลือเธอจากการโดนเพื่อนในโรงเรียนรังแกถ้าไม่มีเจนนี่ชีวิตเธอลำบากกว่านี้แน่นอนขอบคุณที่เธอนั้นเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของเธอผู้กองขอโทษและไว้อาลัยเธอครับผู้กองหลับตาขอบคุณบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดขอบคุณเจนนี่สาวน้อยกล้าหาญที่กล้าแฉคนร้ายขอบคุณนักเลงบ้าอย่างพระเอกครับที่บูสู้กับทุกๆคนแม้กระทั่งตอนนี้ยังไม่เจอพระเอกเลยครับมีข่าวลือหนาหูมาว่าพระเอกนั้นเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วและขอบคุณอัยการสาวที่กล้าเข้าไปเสี่ยงเข้าไปทำคดีครับต้องขอบคุณเจอินเหมือนกันที่บอกที่อยู่ของพวกเราตัวร้ายขอบคุณจริงๆที่คนเหล่านี้ช่วยให้ตัวซีรีส์จบแบบ happy ending เมือง Gangnam แห่งนี้ถือว่าปลอดอาชญากรรมไปเยอะเลยครับข่าวออกไปทั่วเลยครับว่าเราตัวร้ายทำอะไรกันไว้บ้างเรียบร้อยสิครับก็ติดคุกหัวโตติดคุกกันทุกๆคนแน่นอนอัยการสาวที่ได้เลื่อนขั้นเป็นใหญ่เป็นโตสมแล้วเธอที่กล้าเข้าไปเสี่ยงทำคดีแบบนี้สมแล้วที่เธอต้องเป็นอัยการใหญ่ๆถ้าไม่ได้เธอแล้วก็แฉพวกคนร้ายไม่ได้แน่ๆส่วนผู้กองก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กำกับเขาได้รับจ้างข่าวมาว่ามีผับแห่งหนึ่งนั้นเปิดขึ้นมาใหม่และพวกมันนั้นมีมาเฟียใช้นีออนระบาดอยู่ครับแต่ใครก็ไม่รู้บุกเข้ามาเผานีออนทิ้งและกระทืบมาเฟียผู้กองรู้สึกแปลกใจใครกันนะที่กล้ามีเรื่องกับพวกมาเฟียถ้าใจไม่กล้าไม่บ้าจริงๆคงไม่กล้ามาทำอะไรแบบนี้ผู้กองวิ่งออกไปดูครับและตามหาชายคนนั้นใช่แล้วครับคนที่มากระทืบมาเฟียนั่นก็คือพระเอกผู้กองทำความเคารพขอบคุณพระเอกทุกเรื่องราวสรุปพระเอกยังรอดยังไม่ตุยนะครับเขายังอยู่ในเมือง Gangnam แห่งนี้เป็นนักเลงที่อยู่เบื้องหลังถ้าผู้กองจะเรียกใช้ก็โทรเรียกหาได้เสมอเลยนั่นจึงทำให้ผู้กองโล่งใจเลยครับว่าเมืองแห่งนี้นั้นจะต้องสงบสุขแน่ๆถ้ามีพระเอกคนนี้อยู่เพราะมันทั้งบ้าดีเลือดและนิสัยเหมือนกับผู้กองหมาบ้ามากๆตัวซีรีส์เปรียบเปยประมาณเลยว่าอาจจะมีซีซั่นที่สองเพราะยังมีเราตัวร้ายที่อยู่ในเมือง Gangnam ครับเอาเป็นว่าซีซั่นที่หนึ่งก็จบสวยสนุกลุ้นระทึกใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมเยอะๆเลยนะครับและ Gangnam B side part ที่สี่ตอนจบก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปผมสปอยผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ